สวัสดีค่ะ ช่องภูผาชัยของฝากค่ะ ถึงมุมโค้งนะคะ ที่จะเลี้ยวเข้าสวนมนต์ชัยแล้วนะคะ อุปสรรคก็มีนิดหน่อยนะคะ ก็คือกิ่งของต้นไผ่นะคะ ที่อยู่ริมขอบถนนนะคะ ก็ทีมงานช่างเทิดก็หาเจ็บหาเล็มนะคะ กิ่งไผ่ออกนะคะ จากริมถนนเพื่อที่จะให้รถเลี้ยวเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็จะปีนขึ้นไปตัดปลายมะขามกับปลายไผ่ข้างบนด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ช่วงบนหลังคาของบ้านนะคะ ได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็จะตัดเล็มออกนิดหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้ก็เล็มกิ่งไผ่ข้างริมถนนออกก่อน แล้วค่อยขึ้นไปเล็มกิ่งมะขามกับกิ่งไผ่ด้านบนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกี่ยวหลังคาบ้าน นะคะ เล็มกิ่งไผ่ออก เพราะว่ากิ่งไผ่นั้นอาจจะเกี่ยวทำให้ตัวบ้านเนี่ยพังได้นะคะ เสียหาย นี่นะคะ ต้องตัดเล็มกิ่งมะขามนี่ออก แล้วก็กิ่งไผ่ข้างบนนี้นะคะ ไม่ให้เกี่ยวตัวบ้าน เลขทะเบียนรถนะคะ 8751 นะคะ ทะเบียนรถที่พาบ้านชมพูมาถึงสวนมนต์ชัยนะคะ 8751 นะคะ ก็มีช่างนะคะ ทีมช่างเทิดนะคะ ปีนป่ายขึ้นไปที่ต้นมะขาม เพื่อที่จะไปตัดกิ่งมะขามลงนะคะ กำลังฟันกิ่งมะขามลงกับกิ่งไผ่ ดีนะคะ ต้นมะขามไม่มีรังต่อรังแตน <laughs> ถ้ามีรังต่อรังแตนนี่งานเข้าเลย ขึ้นไปตัดน่าจะเป็นน้องคิงหรือเปล่า เพราะน้องคิงเนี่ยก็คล่องแคล่วว่องไวดีนะคะ โอ้โห ลงมาเป็นยวงเลยนะคะ ลงมาเป็นยวงเลย กราบขอบพระคุณแอดมินคุณน้องนะคะที่ สนับสนุนของฝากนะคะ เป็นหมึกแห้งนะคะ หมึกแห้งให้กับ ช่างเทิดแล้วก็น้องคิงนะคะ คนละแพ็คนะคะ ขอให้แอดน้องสุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ จะจัดการนะคะ เอาให้ช่างเทิดกับน้องคิงนะคะหมึกแห้งนะคะ คนละแพ็คนะคะ ส่วนรถที่บรรทุกบ้านชมพูมานี่ก็คือเป็นรถของ สวนชลิดาพันไม้นะคะ สวนขายต้นไม้ชลิดาพันไม้นะคะที่อยู่คำตะกร้านะคะ ที่นำต้นไม้มาปลูก ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะก็สวนชลิดาพันไม้นี่แหละค่ะ ก็ได้ขอพึ่งพาอาศัยนะคะ ขอพึ่งพาอาศัยรถของสวนชลิดาพันไม้นะคะบรรทุกบ้านชมพูมานะคะ เลขทะเบียนรถนะคะ ก็ราคาก็ย่อมเยานะคะขอบคุณ สวนชลิดาพันไม้นะคะ สนใจต้นไม้พันไม้ก็ติดต่อไปที่สวนชลิดาพันไม้ได้เลยนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดกิ่งมะขามที่ มันจะเจียวหลังคาบ้านออกนะคะก็เรียบร้อยแล้ว ตรงโน้นก็จะเป็นกิ่งไผ่ กิ่งไผ่ที่อยู่ตรงริมถนนนะคะ มันก็จะเกะกะ ตัวบ้านก็เล็มๆออกนะคะ เล็มๆออก อีกนิดเดียวก็จะเข้าสวนมนต์ชัยแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นทางโค้งเข้าบ้านนะคะ ทางโค้ง ประตูทางโค้งเข้าบ้าน ทีมงานช่างเทิดก็ทำงานเรียบร้อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยนะคะ ใกล้จะครบ 1,000 ซับแล้วนะคะ FC ก็ดันๆให้ครบ 1,000 ซับนะคะ ในวันนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ช่องภูผาชัยของฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะ กราบขอบคุณ FC ที่เมตตาเข้ามารับชมเป็นกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง มีโชค มีลาภ ร่ำรวยทุกๆท่านนะคะ กราบสวัสดีค่ะ ก็อีกนิดเดียวนะคะ จะเข้าสวนมนต์ชัยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเอาบ้านชมพูนะคะ ไปวางตรงข้างบ้านถุงทองนะคะ ออมเงินนะคะ ตรงนั้นนะคะ ตรงที่จัดเตรียมไว้นะคะ ก็ดีใจค่ะที่งานราบรื่นนะคะ สำเร็จราบรื่น อุปสรรคก็มีนิดหน่อยก็แค่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็ตัดออกนะคะ